เขมรช็อกหนักมาก หลังเวียดนามหนุนไทยเต็มที่ เปิดตัวขีปนาวุธตัวใหม่ ของเล่นใหม่ที่สามารถล็อกเป้าแล้วยิงไกลถึงกรุงพนมเปญได้เพียงพริบตา จนทำเอาเขมรต้องออกมาร้องขอชีวิตวอนอย่าใช้กับเขมร โดยเรื่องนี้เองก็กำลังเป็นประเด็นร้อนในทางฝั่งเขมรกันเลยนะครับ หลังมาช่วงนี้ผู้นำเขมรกำลังเดินทางกราบไหว้บรรดาประเทศที่มันแว้งกัดเอาไว้ เริ่มที่กษัตริย์เขมรที่เดินทางไปจีนเพื่อวอนจีนเห็นใจ และต่อมาฮุนมาเนตก็ตามติดๆไปจีนเยือนพ่อใหญ่สี หลังคิดหักหลังไปซบสหรัฐ และต่อมาเลยนะครับ สดสดร้อนร้อนทางด้านฮุนเซนเองก็เอาด้วย โผล่ครั้งแรก หลังจากบัญชาการปะทะกันระหว่างไทยเขมรและได้มีการหยุดยิงระหว่างสองฝ่ายครบเดือน ฮุนเซนก็เพิ่งโผล่หน้าให้ชาวโลกได้เห็นอีกครั้ง หลังเดินทางไปเยือนเวียดนาม ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮุนเซนประธานวุฒิสภา ในฐานะประธานพรรคประชาชนเขมรได้นำคณะผู้แทนระดับสูงเยือนกรุงฮานอยของเวียดนาม เพื่อเข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลองครบรอบ แปดสิบ ปี การปฏิวัติและวันประกาศอิสรภาพของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ที่ถือเป็นวันชาติเวียดนาม ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง กันยายน ณ กรุงฮานอย โดยนับเป็นการเยือนครั้งที่สามแล้วนับตั้งแต่ต้นปี โดยการเยือนของฮุนเซนเป็นไปตามคำเชิญของพลเอกพิเศษ โตเลิม เลขาธิการคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม โดยเขาและคณะได้เดินทางถึงเวียดนาม ก่อนจะเข้าร่วมประชุมหารือการทำงานกับผู้นำเวียดนาม ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ในระหว่างการเยือนของฮุนเซนที่เวียดนาม ก็เพื่อเข้าร่วมการเฉลิมฉลองวันชาติของเวียดนาม โดยในพิธีก็มีการเดินสวนสนามพร้อมกับแสดงแสนยานุภาพกองกำลังเวียดนามอีกด้วย แต่ทว่าก็มีหนึ่งอาวุธใหม่ของเวียดนาม ที่ทำเอาชาวเขมรแห่ผวากันไปตามๆกัน นั่นก็คือขีปนาวุธวิสัยไกล ซี เค สี่สิบสี่ รีดัต หรือที่เรียกอีกอย่างว่า พี สามสิบห้า ซึ่งมีลักษณะคล้ายหัวรบนิวเคลียร์ ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธโจมตีระยะไกลยิงจากกรุงโฮจิมินห์ถึงพนมเปญได้ โดย หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวียดนามเพิ่งเปิดตัวขีปนาวุธ ซี เค สี่สิบสี่ รีดัต เอ็ม หรือที่รู้จักกันในชื่อ พี สามสิบห้า ที่มีลักษณะคล้ายหัวรบนิวเคลียร์ โดยก็มีสื่อเขมร ทั้งคแมไทม์และ เค บี เอ็น News ต่างก็รายงานว่าอาวุธชนิดนี้สามารถยิงจากนครโฮจิมินห์ของเวียดนาม ไปถึงเมืองคีรีของเขมรได้ เนื่องจากมีพิสัยยิงไกลระหว่าง สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และในรายงานยังอ้างว่า ในขณะที่บางประเทศในภูมิภาคอาเซียนกำลังเผชิญกับปัญหาชายแดน เวียดนามกลับพัฒนากองทัพอย่างเงียบๆ ทำชาวเขมรที่วิตกได้เรียกร้องให้รัฐบาล รีบทำข้อตกลงกับเวียดนาม ว่าเวียดนามสามารถใช้ ซี เค สี่สิบสี่ รีดัต เอ็ม บนความขัดแย้งที่เกี่ยวกับทะเลจีนใต้เท่านั้น และต้องไม่นำมาใช้กับเขมรในอนาคต โดยกองทัพเรือเวียดนามใช้ขีปนาวุธ ซี เค สี่สิบสี่ รีดัต เอ็ม ที่ผลิตในยุคโซเวียตที่ตกรุ่นไปแล้ว แต่เวียดนามซื้อมาในราคาถูกและอัปเกรดใหม่โดยบริษัทเวียดเทวะ ให้ทันสมัยและยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้น โดยประจำการอยู่ในกองพลขีปนาวุธชายฝั่งที่ หกเจ็ เก้า ที่มุ่งเน้นการป้องกันชายฝั่งของเวียดนาม อย่างคอมเมนต์ของเขมรคนนี้นะครับ ได้เม้นว่าเวียดนามพยายามอย่างหนัก เพื่อเป็นมหาอำนาจอาเซียนและเพื่อกดขี่เขมรไม่ให้หลุดพ้นจากมันได้ พวกเราชาวเขมรรู้อยู่แล้วถึงความทะเยอทะยานของเวียดนาม เราจะไม่มีสันติภาพที่ได้มาจากการยกมือไหว้แล้วพูดว่าฉันอยากได้สันติภาพหรอก เม้นถัดมานะครับ ทำไมเวียดนามถึงใช้ชื่อจังหวัดของเขมรมาเปรียบเทียบระยะทางกับอาวุธที่เวียดนามมี พูดแบบนี้เหมือนอยากมีสงครามกับเขมรเลยนะ ชิบหายแล้วเพื่อนบ้านเรามีจรวดเล่นแล้ว งานนี้พวกเราจบแล้วล่ะ เว้นแต่คนรุ่นหลังจะฉลาดขึ้น คอมเมนต์ถัดไป ไม่มีที่เปรียบเทียบแล้วจริงๆหรอ ทำไมเทียบกับจังหวัดของเขมร มุมมองต่อมาเม้นว่า แม้แต่เหล็กเป็นสนิมที่เก็บน้ำมันเวียดนามยังดัดแปลง ทำเป็นมิสไซได้ ไม่ธรรมดาเลยถ้าเขมรฉลาดดัดแปลงแบบเวียดนาม สยามก็คงกลัวไม่น้อย ความคิดเห็นถัดไป ทำไมต้องเอาข่าวและอาวุธของต่างประเทศมาเทียบแล้วหันมาทำร้ายเขมร ผมไม่เข้าใจ เขายิงได้ระยะไหน ยิงประเทศไหนก็เรื่องเขา อย่ามายัดเยียดใส่เขมร มันไม่มีประโยชน์ เขมรเราต้องแข็งแกร่งเท่านั้น เขาถึงจะไม่กล้าลุกลาน ต่อมานะครับ มันก็เม้นว่า สยามนี่มันหาเรื่องนี่หว่า อยากให้เกิดเรื่องอีกใช่ไหม อยู่เงียบมานานจนทนไม่ไหวแล้วเหรอ มันจะไม่ถึงได้ยังไงล่ะ ในเมื่อชายแดนติดจังหวัดมณฑลคีรี โพสต์ข่าวแบบนี้ยิงถึงไหนก็ยิงไปสิ ไม่เห็นต้องมายิงถึงจังหวัดเขมร คนต่อมานะครับ แค่บอกระยะทางก็รู้แล้ว ไม่จำเป็นต้องบอกว่ายิงมาถึงมณฑลคีรี ซึ่งเป็นจังหวัดเขมร แบบนี้จะสื่ออะไร เวียดนามมีเจตนาดีตรงไหน ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากนี้แล้ว ทางด้านเวียดนามเองก็มีการออกมาตอบโต้ ด่าเขมรฉ่ำๆ โดยเฉพาะฮุนเซนที่มาเยือนเวียดนามพร้อมกับเจออาวุธหนักของจริงกับตา แต่ทว่าชาวเวียดนามต่างออกเป็นเสียงเดียวกัน คือไม่ต้อนรับฮุนเซน พร้อมไล่ให้กลับไปเลี้ยงหลาน อย่างคอมเมนต์ชาวเวียดนามคนนี้บอกไว้ว่า ไม่ต้อนรับคนที่ซ่อนสุมกบดานอาชญากรคนนี้ไอ้คนทรยศเพราะระบบการทูต ถึงต้องต้อนรับมันแต่จะเอามันมาทำไม แม้มันทั้งดูถูกทั้งเกลียดก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เพิ่งโผล่หัวออกมา หลังจากเหตุการณ์หลุดไฟเสียง เวียดนามควรระวังนะ ในกระเป๋าของฮุนเซนมีเครื่องอัดเสียง เม้นถัดไปครับ ระวังตัวสูงสุดกับฮุนเซน เดี๋ยวจะโดนเรื่องเครื่องอัดเสียงอีก อย่าลืมตรวจหาเครื่องดักฟังเครื่องอัดเสียงในของขวัญที่มันให้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนเวียดนามอย่างพวกเราไม่ต้อนรับเขาหรอก ต่อไปบอกไว้ว่า ในฐานะพลเมืองเวียดนาม ฉันไม่ต้อนรับและไม่อยากเห็นหน้าคนประเภทนี้ คนต่อมาครับ ไม่มีศัตรูหรือมิตรถาวร มีแต่ผลประโยชน์ของชาติและประชาชนที่ไม่เปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะกับฮุนเซน มุมมองต่อไป ไม่มีใครต้อนรับคนอกตัญญูกินข้าวแล้วถีบชามแบบนี้ คนต่อมานะครับก็บอกไว้ว่า น่ารังเกียจ โทษเพื่อนบ้านที่น่าสงสาร เห็นหน้าแล้วไม่อยากมองเลย ควรยึดมือถือและเครื่องอัดเสียง ไม่งั้นอันตรายมาก มุมมองถัดไปบอกว่า ไม่มีความสนใจในตัวคนคนนี้เลย เมื่อก่อนก็อยากเป็นเหมือนไทย ตอนนี้ทะเลาะกับไทยเลยหันมาชอบเวียดนาม น่าสงสารจริงๆ พอเกิดสงครามก็ตัวเองนี่แหละที่วิ่งหนีตายข้ามชายแดนไปเป็นภาระประเทศเพื่อนบ้าน แล้วยังคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นอีก ถัดมาครับ อย่าไปสนใจคนชั่ว อกตัญญูแบบนี้ ระวังมันอัดเสียงอีกจะทำไง คนต่อมาคอมเมนต์ว่า เวียดนามควรตรวจให้ดีว่าฮุนเซนพกเครื่องดักฟังหรือเครื่องอัดเสียงมาด้วยหรือเปล่า ระวังไว้หน่อย ถัดไปครับเม้นว่าพกเครื่องอัดเสียงมาด้วยหรือเปล่า เจ้าหน้าที่ความมั่นคงเวียดนามตรวจให้ละเอียดนะ ถ้ามีก็จับถอดออกเลย ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า คนแก่สองหน้ามาขอข้าวกินที่เวียดนามเหรอ คอมเมนต์ถัดไป เชิญคนนี้มาทำไมกันไร้สาระ เดี๋ยวจะเหมือนกับกรณีไทยอีก นักการเมืองคนนี้โดนชาวเวียดนามทั้งเกลียดทั้งดูถูก มุมมองถัดมา สีจิ้นผิงสั่งแล้ว ตอนนี้นายยังอ่อนแออยู่ให้ไปประจบเวียดนามก่อน เดี๋ยวพอแข็งแรงแล้วค่อยกลับมาร่วมมือกันเล่นงานมัน ถัดมาบอกไว้ว่า ฮุนเซนจำได้ไหมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เวียดนามเคยไปช่วยเขมรให้พ้นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เพราะคำร้องขอจากไอ้ตาเดียวที่เคยเป็นพวกพ้องพวกเขมรแดงมาก่อน ปัจจุบันเลยไม่แปลกที่ฮุนเซนจะมีหลายหน้าเหมือนรูปปั้นพระพักตร์สี่ด้าน ซึ่งนี่ก็คือเม้นบางส่วนของชาวเวียดนามนะครับ เรียกได้ว่าอ่านเม้นจนเพลินกันเลย ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama